ภรรยาหมอชลน่านร่ายยาวพูดชัดถึงสามีเรื่องลาออก ภรรยาหมอชลน่านร่ายยาวท่ามกลางกระแสให้สามีลาออก พร้อมตอบชัดต่อจากนี้จะเป็นยังไง ชี้อนาคตของบ้านเมืองคือเป็นที่หนึ่ง จากกรณีแฮชแท็กชลน่านลาออกกี่โมง ติดเทรนด์ต่อเนื่อง หลังเพื่อไทยดึงรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลนั้น ล่าสุดนวลสกุลบำรุงพงศ์ภรรยาของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าว ระบุไม่ยึดติดพอเพียงพร้อม คือคำตอบของ ชลน่านจะลาออกกี่โมง ชีวิตที่ไม่ยึดติดพอเพียงและมีความพร้อม การรักษาคำพูด รักษาสัจจะจึงไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเงื่อนไขที่เคยพูดเกิดขึ้นจริงคือ ถ้าจับมือกับพลังประชารัฐ มีดีลกับลุงป้อม ผมลาออกจากหัวหน้าพรรค คำถาม คำเรียกร้องให้ลาออก เป็นกระแสใหญ่โต เราไม่เคยยึดติดกับหัวโขนการรักษาสัจจะ รักษาคำพูดจึงเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับเราที่พร้อมทุกเมื่อ แต่เรื่องการรักษาไว้ซึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่อความเป็นไปที่ยิ่งใหญ่ของบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญจนเทียบกันไม่ได้ การโหวตนายกรัฐมนตรีกับการตั้งรัฐบาลเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปข้างหน้า ลดความขัดแย้ง แบ่งพวก แบ่งฝ่าย มาในอดีตทำวิกฤตให้เป็นโอกาส หันหน้าเข้าหากันเป็นเรื่องสำคัญ การเจรจาการรวบรวมความสำเร็จสู่เป้าหมายในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่ยิ่งใหญ่กว่า หมอชลน่านมุ่งมั่นทำงานประสานความสำเร็จที่จะเป็นไปได้ในทางเลือกที่จำกัดของบ้านเมืองตามที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ บีบไว้อย่างจำใจขัดใจผู้คน แต่สื่อและกระแสผู้คนบางกลุ่มกลับปั่น วาทกรรม มุ่งมั่นกดดันเรื่องการลาออกเหมือนไม่ห่วงใยความเป็นไปของบ้านเมืองเลยหรือ รุมปั่นกระทืบรูปกระทืบใจ กระทืบรามไปถึงครอบครัวพ่อแม่อย่างน่าอนาถใจ การกระทำเพื่อให้บ้านเมืองไปต่อกลับกลายเป็นความไม่พอใจขัดใจ เพราะไม่ใช่แนวทางที่บางคนบางกลุ่มต้องการ ทำไมคนไทยเหมือนกันจะรักกันสามัคคีกันไม่ได้ กลายเป็นการปลุกปั่นให้แตกแยก ด้อยค่าผู้อื่น เป็นกระแสนิยมสังคมช่วยกันพัง พวกเราอยากให้บ้านเมืองเดินหน้าด้วยวิธีการแบบนี้จริงหรือ หมอชลน่านพร้อมลาออกจากหัวหน้าพรรคทุกเมื่อ เมื่อภารกิจใหญ่สำเร็จลุล่วง การลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคไม่ได้ทำให้เราสูญเสียตัวตนหรือสูญเสียสิ่งใดๆ แต่เป็นความรับผิดชอบยิ่งใหญ่ที่พึงกระทำ เพราะตั้งแต่แรกจนปัจจุบันหรือในอนาคต เราก็ยังคงเป็นคนธรรมดา เดินดินเดิมๆ ยศถาบรรดาศักดิ์หัวโขนที่คนดิ้นรนเรียกร้องให้เราถอดออกเพราะยังมองไม่ผ่านทะลุหัวโขนนั้น ไม่ได้สำคัญอะไรกับครอบครัวเราเลย อนาคตของบ้านเมืองสำคัญมาก ความสามัคคีของคนในชาติสำคัญมาก การลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นเรื่องเล็กมาก การอันสมควรกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ต่อบ้านเมือง เป็นเรื่องที่ควรมีสติตระหนัก เมื่องานใหญ่สำเร็จเรื่องเล็กๆอย่างการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี้แสนสบายสบาย